สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำซุปเปอร์ตีนไก่ครับ แกะเรียบร้อย เหลือแต่อันแนวจับทั้งเทิงทั้งขานะครับ เอาแบบสิเผ็ดๆ จักหน่อย เบิ่ง มีแต่ตีนใหญ่ๆ สมเขาเอิ้นว่าซุปเปอร์อยู่ดอกนะครับ มีผักมากับมื้อนี้ มีบักถั่ว มีผักกาดน้อยหนึ่งนะครับ พลูคาว และก็สลัดนะครับ ให้พี่น้องฟังเสียงกลองเพลครับ มื้อนี้วันออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า วันที่เขาเอิ้นว่าจั่งใดแหละ พระบวชนะครับ สิได้ลาสิกขาเพิ่นว่า <laughs> สิกขาลาพระเจ้า เอ้า มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ อุ้ย ใส่โอลัวโอลัว มื้อนี้ลืมบ่วงครับพี่น้อง มา อย่ามัน ใส่โลด ตีนใหญ่ครับ <laughs> ตีนใหญ่บ่ <laughs> กัดแหน กัดแหนโลดครับพี่น้อง บ่แม่นเล็บมือนางนะพี่น้อง เพราะว่าซื้อเป็นอันมาแกะเอาเอง เล็บมือนางเพิ่นแกะมา มาต้มมันอยากเปื่อยครับแบบนั้น ต้องเอาแบบนั้น มีแต่ตีน <laughs> มีแต่อันนี้ หลับตาไว้พี่น้อง หลับตาไว้ มันสิดีดใส่ตา จาม จาม ขึ้นดัง <laughs> ขึ้นดังหืดโลด โอ้ เสียงบั้งไฟ เสียงตีกลองแลงฮวนๆ เลย โอ้ย จาม จามบังหันแล้ว ไปเลยพี่น้องมัน นี่ ซุปเปอร์เลย จักหน่อยก็ผ่านมาพี่น้อง เบอร์ 1 เบอร์ 2 <laughs> หาเสียงครับ แสบปากแล้วมัน คักแท้ ถ้าเอาเปื่อยกว่านี้ ผมว่ามันบ่ได้หย่ำครับ เอาส่ำนี้พอดี ได้หย่ำนำ ค่ำจักหน่อยแต่ละบ้านนะบัดนี้ ประกาศพี่น้อง ช่วงเทศกาลนั้น <laughs> ช่วงยามนี้เนาะ เอา ลืมบ่วง เบิกสดเลย โอ้ย น้ำหยดติ่งๆ เลยพี่น้อง หม่องหั้นคือยังแจ้งเนาะ ยามไปยามมาคือมืด มันสิมีเอ็นนำจักหน่อย กึบกึบกึบดีขนาดพี่น้อง แซ่บ เสียงดังนิดหน่อย <laughs> สิขึ้นเสียงดัง พี่น้องเพิ่นถามว่า เฮ็ดจั่งใดมันคือมีน้ำหลายแท้ มื้อนี้ต้มน้ำมะขามเปียกใส่พี่น้อง ต้มน้ำมะขามเปียก คันบางคนเพิ่นอยากให้มันหวานก็ต้มแบบน้ำเชื่อมใส่นำ ผักยามนี้ก็แพงนะพี่น้อง ผักชีแบบเคยซื้อมัดละ 10 มัดละ 20 พี่น้อง <laughs> คักอยู่ โอ้ คักอยู่เด้อพี่น้อง จวดจาดเลย <laughs> เอ็นไก่ยังก็ปอดปอดปอดอยู่ <laughs> จ้าวจ้าวก่อน เดี๋ยวอันยาคูเพิ่นสิเปิดเพลงก่อน <laughs> เพราะว่าในบ้านเพิ่นมีบุญมื้ออื่นครับ ไอ้ตักบาตรเทโว เตรียม เทิงเผ็ดเทิงแสบพิสวบ <laughs> ซุปเปอร์เอือบพริก <laughs> ฮ้อนมีสบแบบบ่ต้องทาลิปสติกโลดพี่น้อง ต้มพอส่ำนี่ กรุบๆ ดี บ่ได้จับเวลาเบิ่งว่าจักนาที ก็แล้วแต่ไฟแฮงไฟค่อยเนาะพี่น้องเนาะ กรึบๆ <laughs> ยำแฮงหลายบ่ได้เด้พี่น้อง มันจะมีเอ็นแข็ง มีกระดูกนำ น่ะ เผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> ว่าแต่พริกตัวนี้บ่เผ็ด เผ็ด <laughs> เอามาไล่เลี่ยกันกับตัวที่บ่าวท้าวใส่หลายๆ นะครับ เป็นคนละล็อตบ่ เห็นบ่ พี่สบแดงไปเลย เอา เรียบร้อยพี่น้อง 10 กว่าอัน ออกพรรษาลาพระเจ้าครับมื้อนี้ ยามมื้อแลงก็ไปเวียนเทียนนะครับ ไปจุด เขาเอิ้นว่าจุดบั้งไฟ จุดประทัด จุดกระโพก ก็ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงยามมื้อเช้าประมาณตี 3 ตี 4 นะครับ ก็ไปตักบาตรเทโวนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดบุญนะครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็สิมีงานกฐิน หลายหลายงานนะครับ <coughs> งานกฐินงานหยังแหน่ โอ้ย หลายนะครับ เอ้า ก็ผู้ใดมักเฮ็ดบุญมักเข้าวัดนะครับ ก็มื้อแลง แต่ก็มื้ออื่น บางหม่องเพิ่นก็มีกวนข้าวทิพย์นำเด้พี่น้อง คือมื้อคืนบ่นะครับ เพิ่นมีกวนข้าวทิพย์นำนะครับ บ่าวท้าวบ่ แถวนี้บ่มีนะครับ ก็บ่ได้ไปนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับ เป็นวัฒนธรรมบ้านเฮานะครับ ทั่วทุกภาคนะครับ เพิ่นมีนะครับ สืบสานเอาไว้ เอ้า หม่องนี้เขียวๆ เข้าทางข้าง ทางนี้ทางลงนา นาบ่าวท้าวนะครับ ที่ซื้ออยู่ทางอำเภอนาตาลนะครับ กับนาสาวสีนะครับเนาะ ก็เอาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อเช้าไปเป่งไอ้น้ำปลาขอน เป่งน้ำออกจากข้าว ได้ปลา บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เทิงสิเอาปลา เทิงสิมาจับกล้อง มันสิหลุดลงน้ำนะพี่น้อง เอา ก็จั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ้า ถ้ามี เขาเอิ้นว่าไง ถ้ามีผู้ถือกล้องให้ก็ได้ <laughs> เพราะอยู่ผู้เดียวครับ สาวสีไปเฮ็ดงาน เอ้า กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้มื้อนี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ